สวัสดีครับผมนายสมศักดิ์ทุมพรนะครับเป็นประธานทสมตำบลวังบัวนะครับ คือจากเกิดจากความคิด ของทสมตำบลวังบัวอยากจะให้ตำบลวังบัวนะครับเป็นตำบลที่น่าอยู่มีการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ให้ ถูกวิธีนะครับเพื่อที่จะได้เป็นจุดเรียนรู้หรือเป็นแหล่งเรียนรู้ของคนในตำบลนะครับเพื่อที่จะให้มีสุขภาพพลานามัยได้ดีได้อยู่เย็นเป็นสุขในตำบลนะครับ กระบวนการทำงานคือแต่งตั้งคณะกรรมการการทำงานลงพื้นที่แล้วก็ ประสานงานสร้างความเข้าใจให้กับสมาชิกและก็ประชาชนในพื้นที่นะครับเพื่อที่จะได้ประสานงานกันเพื่อที่จะได้ขับเคลื่อนนะครับทสมของตำบลวังบัวนะครับให้เข้มแข็ง นะครับในส่วนนี้ครับ กับการทำงานกับภาคีก็คือทุกส่วนภาคส่วนนะครับที่ได้ร่วมนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับก็ลงพื้นที่มาเป็นพี่เลี้ยงให้ตลอดนะครับทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมจังหวัดกำแพงเพชรนะครับนี่ก็เป็นหน่วยงานสำคัญที่จะชี้แนะแนวทางนำวิชาการต่างๆพร้อมให้คำปรึกษา ให้แนะนำให้ทำให้ถูกวิธีและวิธีการต่างๆทรัพยากรสิ่งแวดล้อมภาคสี่ก็เป็นหน่วยงานหนึ่งที่จะเป็นพี่เลี้ยงให้คำปรึกษาทางด้านวิชาการทางด้านที่จะช่วยชี้แนะว่าอะไรควรปรับอะไรควรไม่ปรับ นะครับแล้วก็ยังจะมีสาธารณสุข นะครับที่กำจัดในเรื่องของ ขยะติดเชื้อ นะครับที่นำไปกำจัดแล้วก็ขยะอันตรายนี่ก็คือองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรนะครับที่ได้นำไปจำกัดให้กำจัดให้ครับ การเพิ่มศักยภาพให้กับสมาชิกนะครับก็จะเป็นการประชุมชี้แจงนะครับแล้วก็ จะใช้วิธีการหาความรู้จากแหล่งที่เป็นศูนย์ศึกษาดูงานนะครับทั้งเรียนรู้แหล่งในแหล่งและก็ความรู้ในพื้นที่ด้วยนะครับนอกชุมชนในชุมชนนะครับที่จะเอามาปรับเพื่อที่จะเป็นหาความรู้ที่มันเป็นประโยชน์และหาให้มันบรรลุผลสำเร็จให้ได้ส่วนเรื่องการติดต่อกันก็คือจะใช้ระบบของโทรศัพท์ ไลน์ เฟซบุ๊ก ผ่านเสียงตามสายประชาสัมพันธ์หรือใช้วิธีการบอกต่อหมายถึงบอกเล่านะครับในส่วนนี้เราได้ดำเนินการในลักษณะนี้ครับ ความแตกต่างที่เห็นได้ชัดก็คือหนึ่งเรื่องการคัดแยกขยะนะครับก็จะสิ่งที่ปรากฏได้เห็นชัดเลยก็คือเกิดความสวยงามขึ้นในชุมชน และยังได้ประโยชน์จากการคัดแยกขยะไม่ว่าจะเป็นการทำน้ำหมักอินทรีย์ไม่ว่าจะเป็นการคัดแยกแล้วมาขายแล้วเรารวมกันขายจากการคัดแยกแล้วเนี่ยทั้งชุมชนปุ๊บเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะต่อรองได้กับพ่อค้าคนซื้อกิจกรรมเด่นที่เป็นที่เราทำแล้วประสบผลสำเร็จนั่นก็คือการบิณฑบาตได้บุญลดขยะนะครับเป็นการลดขยะตั้งแต่ต้นทางก็คือจะไม่มีขยะที่จะใส่ถุงพลาสติกมาใส่บาตรอีกส่วนหนึ่งก็คือ โคกหนองนาโมเดลตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับนี่ก็เป็นการปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียวนะครับเป็นการอนุรักษ์ดินและน้ำนะครับแล้วก็เป็นการนำนำทรัพยากรธรรมชาตินะครับมาใช้ประโยชน์นั่นก็คือในเรื่องของ ฟางข้าวนะครับเมื่อก่อนจะใช้วิธีการจุดจะลดภาวะโลกร้อนก็คือนำมาอัดเป็นฟ่อนนะครับเป็นการสร้างงานเพิ่มรายได้ขยะในชุมชนส่วนที่เป็นขยะก้นครัวนะครับจะเป็นเศษอาหารต่างๆก็นำมาทำเป็นน้ำหมักนะครับน้ำหมักปุ๊บเนี่ยเราก็จะมาในโคกนี่นะครับเราก็จะเอามาปรับปรุงบำรุงดินนะครับมาลาดรถมาเพาะต้นไม้ลาดปรับปรุงให้ดินร่วนดินโปร่งนะครับในส่วนหนึ่งของผลิตภัณฑ์ของเราเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำอยู่ก็คือในเรื่องของเครื่องใช้นะครับสบู่เหลวน้ำยาอเนกประสงค์ใช้ล้างถ้วยล้างจานอะไรประมาณและแชมพูสระผมซึ่งมันเป็นเอามาจากผลผลิตที่มีในชุมชนก็แผนงานก็คือได้บรรจุไว้ในแผนชุมชนนะครับแล้วก็แผนพัฒนาขององค์การบริหารส่วนตำบลเพื่อที่จะของบประมาณทำการต่อยอดหรือทำให้ต่อเนื่อง ก็มี การถ่ายทอดนะครับการถ่ายทอดความรู้นะครับเป็นได้รับเกียรติจากทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมจังหวัดกำแพงเพชรนะครับได้ไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเครือข่ายที่อำเภอขานุวรักษบุรีและอำเภอโกสัมพีนคร อยากจะฝากทสมทั่วประเทศอย่างนี้นะครับลักษณะการทำงานก็คือสร้างความเข้าใจให้กับคนในชุมชนนะครับและก็ลงมือทำหรือทำให้ดูนะครับ แล้วก็จะได้การเกิดการมีส่วนร่วมถ้าเกิดการมีส่วนร่วมเมื่อใดจุดความสำเร็จจะอยู่ใกล้นิดเดียวครับจะประสบความสำเร็จในเร็ววันนั่นก็คือการมีส่วนร่วมเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำงานของทสมครับ